ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนี้ก็อยู่กับเกม PLAYTOGETHER นะคะทุกคน <laughs> งงใช่ไหมว่ามันคือเกมอะไร เดี๋ยวจะมาแนะนำคร่าวๆกับเกมนี้ให้ฟังนะคะ ระหว่างรอเนาะ นี่ หน้าตัวเกมก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวละครของเรา ง่อยๆอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งน้อนหน้าตาก็ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะไป ควรจะทำอะไรก่อนดีก็คือแบบเกมนี้ค่อนข้างเป็นเหมือนอารมณ์แบบ Open Map นะคะทุกคน เดี๋ยวคงจะพาไปดูแมปของมันนะ นี่ก็คือแมปคร่าวๆของ PLAYTOGETHER นะคะ ซึ่งนะคะสามารถทำได้ทุกอย่าง Everything Tinkerbell แล้วก็หาเงินแต่งบ้านอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่งตัวนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วเขาก็จะมีมินิเกมให้แต่ละจุดแต่ละ สถานที่ด้วยนะทุกคน ซึ่งมินิเกมที่โฮจะพามาเล่นวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลย PLAYTOGETHER Game Zone นะคะทุกคน ถามว่า PLAYTOGETHER Game Zone คืออะไรนะคะ PLAYTOGETHER Game Zone ก็คือทุกคนเคยเล่น Fall Guys ไหมคะ หรือว่าเคยดูนัก caster คนไหนเล่น Fall Guys บ้างคะ มินิเกมที่เรามาเล่นเพื่อคว้าอันดับหนึ่งนะคะ เหมือน Fall Guys เปรียบเลยนะ นั่นแหละ แล้วก็คุมยากแบบนั้นเลยนะคะ การเล่นการควบคุมแล้วก็ แนวเกมนะคะ ค่อนข้างที่จะคล้ายกันเหมือนเอา Fall Guys มาย่ออยู่ในนี้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้เลยนะคะ เป็น กังหันนะ <coughs> ถ้าคนเคยเล่นก็อาจจะแบบเก็ตอะไรอย่างงี้เนาะ ว่า นั่นแหละนะทุกคน เราจะผ่านไปชิมแชมป์อันดับหนึ่งกันนะจ๊ะ จึ๊บ จึ๊บ อุ้ยมันเร็วขึ้นหรือเปล่า <laughs> มันเร็วขึ้นหรือเปล่านี่ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคนถ้าเกิดแบบให้สังเกตนะก็คือแบบ มันค่อนข้างที่จะ ยากเอาเรื่องเลยนะทุกคน ผมไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะเกมนี้คือแบบ คือเกมมัน เร็วขึ้นมันเร็วขึ้น คือว่ามันก็เพิ่งถ้าโฮจะไม่ผิดโฮน่าจะเวล2มั้งทุกคนถ้าจะไม่ผิดนะไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าโฮไม่ค่อยได้เข้านะคะ มันเล่นแบบว่าเป็นบางตอนนะแล้วเผอิญไปดู เกือบโดนนะทุกคนเผอิญไปดูพี่เอกเล่น Fall Guys มาล่าสุด stream พี่เอกก็เลย อยากเล่นเลยอะไรอย่างงี้ก็เลยเล่นนะคะเกมนี้อยู่ในโทรศัพท์นะคะทุกคนอยู่ในโทรศัพท์มือถือมีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะชื่อเกมก็คือบอกไปแล้วเนาะ PLAYTOGETHER นะคะทุกคนเข้าไป search ลองดูได้เลยนะคะเผื่อทุกคนอยากเล่น เฮ้ยเหลืออยู่4คนเองเหรอ สุดอะ <laughs> ขอตั้งใจแป๊บ เพราะว่าเอ้ยมันเหลืออยู่แค่ <laughs> เล่น ยากเกินไป แล้ว เอ้ยนะ นะ เธอเขาเอากันแค่3คนเรามีอยู่4เอง คือมันจะรีบ ไป ไหนเอ้ย เฮ้ยเราจะต้องเข้าไป ชิง ไอ้บ้า ทุกคนมันเหมือนมันเล่นง่ายนะแต่แบบ มันไม่ง่ายเลย เฮ้ย เฮ้ยเข้ากันไปแล้วเข้ากันไปแล้ว ไม่นะอย่าทิ้งเรา เฮ้ยเจ็บ เจ็บ หงุดหงิดอะ ทุกคนจะถึงแล้วอึบ จึบ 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 ทุกคนเหมือนกวนตีนอะ คือจะถึงแล้วอะจึบ เย้ ในที่สุดนะจ๊ะ <laughs> เหมือนเขารอเราอยู่นะ <laughs> เหลือ3คนนะทุกคน ลุ้นจัดอะ เรา3นะจ๊ะ อันนี้วิ่งแข่งนะทุกคน เฮ้ย น้อง เนี่ยไปกันหมดแล้วทุกคน เราติดท่อนสูงเมื่อกี้นะ นานี้โคเล่ เฮ้ย เขาจะเอาคนเดียวแล้วแบบ <laughs> เขาไปแล้ว มันไปกันหมดแล้ว ทุกคนไปหมดแล้ว เย้ <laughs> มันเข้าเส้นชัยไปแล้วอะทุกคน มันบอกมันโปร ไม่ใช่อะ <laughs> professional มันไปสุ่มเจอที่แบบด่านที่ไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หุยวิ่งแข่งอีกแล้ว เราจะต้องเข้าที่หนึ่ง ให้ได้ ฝันไปเถอะ ไปดิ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 ไปแล้ว วิ่งจ้าด่านนี้คุมยากมากอะเพื่อความเร็วมันอะมันเพิ่มความเร็วให้เราใช่ปะแล้วมันก็แบบคุมยากอะทุกคน มันมีคนวิ่งแซงหน้าเราไปแล้วจ้า มันมีคนวิ่งแซงหน้าเราไป ได้ไงเนี่ย เฮ้ย ถึงแล้วจะถึงแล้ว เฮ้ย เกือบตก เฮ้ย ที่ห้าทุกคนได้อยู่นะ ที่ห้า เอ๊ะ ไอ้นี่มันหน้าคุ้นๆ แต่ไม่น่าจะใช่หรอก แต่ถ้าเกมนี้เล่นในคอมได้มันคงจะสนุกนะทุกคน มันก็จะลงแบบ Fall Guys แต่ไม่รู้ว่าจะคุมง่ายกว่าหรือว่าคุมยากกว่านะ เพราะว่านี้มันค่อนข้างจะคุมยากเนาะ อีกคนเดียว มาเร็ว เร็ว เร็ว อีกแค่คนเดียวเท่านั้น 23 คนจ้า เกลียดด่านนี้มาก เกลียดมากด่านนี้เกลียดมากจริง วงล้อ อุปสรรควงล้อ นะจ๊ะ อุปสรรคกูคือเกมนี้ เฮ้ย ไอหน้าเป็ด เฮ้ย เองหน้าเป็ดอะ เองมันเป็นไอหน้าเป็ด เฮ้ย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  อย่ามาขวางข้านะ ติดติดติดเลยติด ติดติดทุกคนติดคนมันเยอะคนมันเยอะมันติด ไม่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 อย่ามายุ่งกับข้า no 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 ไม่แอะ <laughs> ทุกคน ยังแย่อ่ะ เฮ้ยนอนดูนอนสิหน้าตาบ้องแบวมากเลยนะลูก เจ้าหน้าตาน่ารักมากเลยอะ ทำไมนอนน่ารักจังเอาน้องนอนนอนบักนอนบัด โอเคออกเลยเสียเวลา โอเค ออกเลยแล้วกันนะทุกคน แล้วก็เกมนี้มียานพาหนะด้วยนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ยานพาหนะอะไรนะคะทุกคน ไม่ใช่ตรงนี้แน่นอน เย้บอย โอ้อันนี้เราไม่เคยมานะ อันนี้เขาก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะทุกคนอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่กดเข้ามานะเพราะว่าไม่ค่อยได้เดินมาทางนี้นะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ มาดูก่อนว่ามันขึ้นไปข้างบนยังไงนะ ขึ้นทางนี้หรอ ตึง โอ้ยเดินขึ้นบันไดดีๆไม่เป็นหรอ เอา ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้มันเป็นปลากลัวแน่เลยทุกคน แน่นอนมันคือปลากลัวแน่เลยเกมแบบมินิเกมแบบปลากลัวอะไรเงี้ยคือแบบ <laughs> ขึ้นยากมากแม่ นู่นนู่นก็มีคนเขาโดดเล่นกันอยู่นะ แต่เราจะขึ้นยังไงดีให้มันไม่ตก ขึ้นยากจัง นะ มองไม่เห็นอะ <coughs> จะขึ้นไปได้แล้วอะ ไม่มืดแล้วอะ ถึงแล้วขึ้นแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว เฮ้ยยะเป็นไง สูตร เหยียบได้ไงวะ <laughs> ถึงอะถึงเฉยน้องไข่รออยู่ข้างล่างนะ ถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนชื่อไข่อ๋อทุกคนคือ มันเปลี่ยนไม่ได้นะโฮพยายามลองแล้วโฮพลาด คือโฮพลาดตรงไหนรู้ปะโฮพลาดตรงที่แบบว่า คือโฮอะ รอดมาได้ไงวะเนี่ย คือโฮอะกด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 รัวๆแล้วโฮก็ไม่ได้แบบ โฮก็ไม่ได้ดูไงว่าเขาแบบให้เปลี่ยนชื่อแล้วพอกดไปปุ๊บเอ้า เป็นอีน้องไข่ธรรมดาไปแล้ว แล้วพอเราจะไปเปลี่ยนชื่อปุ๊บคือเปลี่ยนไม่ได้เว้ย เฮ้ยทุกคนมันมีเวลากำหนดด้วยเพิ่งเห็น อย่างดี ที่ตกตรงนี้อึ๊บ วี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 เกือบเกือบ ทุกคนชุบ ชุบ คือต้องหัวร้อนเบอร์ไหนวะถึงจะเล่นเกมนี้แล้ว ทุกคน ไม่นะ easy อึ๊บจุ๊บ ตั้งใจจุดๆเลยเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวเดินเดี๋ยวตกอีก เดินมาริโอเลยกู โอ้ย นั่นเกือบแม่เกือบแล้ว เฮ้ยมันขึ้นตรงนี้ยากนะไม่สามารถขึ้นได้ นะ เฮ้ย ขึ้นไปได้ไงวะนะ แต่ว่ามันโดดจากตรงนี้ได้เลย เฮ้ยโดดได้จริงอ่ะโอ้เราก็โง่ขึ้นตรงนั้นตั้งนาน หาทำ อุ้ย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  ทุกคนเลิกเล่น เลิกเล่นจริงจังฉันจะไม่ไหวกับแกแล้วนะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ จุ๊บ เป็นได้แล้วจุ๊บ สุดจัดประหลัดบอก เฮ้ยขึ้นได้แล้วทุกคนตื่นเต้น เฮ้ย ขึ้นไงดีอะ ดูลำบาก อุ้ยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตกลงไปข้างล่างจุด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 ถ้าตก ผมก็เลยจะบอกว่าถ้ามาตกลงไปข้างล่างมันจะไม่เล่นแล้วนะ โอเค โอเคเอาเป็นว่า เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะคะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วเกมนะเรียกว่ารอบหน้าโฮจะมาทำเป็น EP ต่อไปให้ดูแล้วกันนะว่าเกมนี้มีอะไรให้ทำอีกนอกเหนือกว่าพวกนี้นะคะ งั้นวันนี้น้องโฮขอลาตัวไปก่อนขอตัวลาไปก่อนลาตัวเลยวะลาตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายติ๊ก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 